ยังอยู่กับเราสองคนค่ะชนุยแลนด์โตมาด้วยกันนะคะ โตมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมีผลงานล่าสุด
ครับ ผลงานล่าสุดนะครับก็คือเพลงซิงเกิล Everyday ครับผม
Everyday นะคะ อยู่ในอัลบั้มอะไรเอ่ย
Everyday อยู่ในอัลบั้มพิเศษ Piano and I Part ทรี ครับ ซึ่งกำลังทำอยู่ครับผม
อืม จะมีกี่เพลงคะ
อัลบั้มนี้กะไว้จะมี สิบหก เพลงครับ
ฮะ ขออีกที
<laughs> สิบ สิบหก เพลงครับ
จริง ๆ เลยเหรอคะ
เพราะเป็นอัลบั้มพิเศษ เพราะว่าผมจะทำเพลงร้องแล้วก็เพลงบรรเลงสับกันไงครับ ชุดนี้เป็นเพลงพิเศษ จะมีเพลงร้อง สี่ เพลงและเพลงบรรเลงอีก สิบสอง เพลง สิบสี่ ใช่ครับ
พี่ต้องขอขอบคุณแทนแฟนๆทุกคนนะคะ
เออไม่ใช่ เราต้องเราต้องทำเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเราเราในยุคสมัยนี้อย่างที่บอกในยุคสมัยนี้อย่าง เอ็ม วี เรายังดู เอ็ม วี อยู่เรายังชอบอยู่ ยุคสมัยนี้ ซี ดี เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเราน่าทำให้เขาเต็มที่เพราะว่าเขาก็อยากเก็บอัลบั้มเราไว้ครับก็เลยให้ให้เต็มที่ครับไม่อั้น
อ่า เออ ดีแล้วโตพี่ดีใจมากที่มีศิลปินที่คิดแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มักจะออกเป็นซิงเกิลทีละซิงเกิลทีละซิงเกิล
ใช่ครับผมคิดว่าเราเอาให้อัดเต็มๆเลยซื้อแล้วเอาให้คุ้มครับผม
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วไอเดียเราเยอะสิแต่งเพลงออกมาเยอะ
ใช่ครับ
เพลงที่แต่งออกมาจะเป็นแนวไหนบ้างแบบว่าเป็นเอ่อรักหวานซึ้งอกหักหรือเป็นเพลงเกี่ยวกับยังไงบ้าง
ก็เพลงอัลบั้มนี้น่าจะธีมของอัลบั้มนี้ก็คือความคิดถึงครับผมก็เพราะว่าตอนที่อัลบั้มนี้กำลังทำอยู่แล้วก็ตอนที่กำลังจะออกเนี่ยก็คือผมจะไม่ค่อยได้อยู่เพราะว่าผมจะไปเรียนอยู่ที่ไต้หวันครับผม
อืม ค่ะ
ไปเรียนภาษาอยู่ที่นั่นก็เลยทำให้อัลบั้มธีมของอัลบั้มนี้ก็คือจะเป็นความคิดถึงซะส่วนใหญ่ในขณะเดียวกันยังมียังมีเพลงที่เศร้าๆบ้างมีเพลงบรรเลงที่เป็นเพลงไทยเดิม
ค่ะ
มีเพลงตั้งแต่แบบต้นวรเชษฐ์ผมเอามาทำใหม่เอามาบรรเลงเปียโนใหม่ครับต้นวรเชษฐ์เอามาเล่นแล้วมีระนาดมาเล่นกับขลุ่ยไทยมีเอ้อหูของจีนมาเล่น
อืม
มีมีฉิ่งมาเล่นมีฮิปฮอปมารวมอยู่ด้วยอะไรครับ
อืม
เชิญอาจารย์ธนิตมาเป่าขลุ่ยให้เชิญคนนี้มาตีมือระนาดที่ตีในเรื่องผมลงมาตีช่วยมาเล่นระนาดหน่อยครับมีบรรเลงเปียโนตั้งแต่แจ๊สคลาสสิกป๊อปนิวเอจมีหมดเลยอยู่ในอัลบั้มนี้ครับผม
ฟังแล้วดูน่าตื่นเต้นมากทีเดียวอ้อขอถามหน่อยแล้วกันว่าไปเรียนที่นู่นเนี่ยไปอยู่ยังไงแล้วก็ไปเรียนยังไงบ้างไหนลองเล่าชีวิตที่นู่นให้ฟังหน่อยได้ไห็ม
ครับผม ก ไปอยู่คนเดียวครับผม อยู่คนเดียวกินคนเดียวเดินทางคนเดียว
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน อยู่ที่อยู่ในเมืองเลย
อยู่ที่ไทยอยู่ในไทเปอยู่ในเมืองครับผมเพราะเรามีเรียนทุกๆวันก็จะมีเรียนมีเรียนร้องเพลงเรียนอย่างอื่นด้วยนิดๆหน่อยๆครับผม
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราต้องผมว่ามันเป็นเวลาที่ทำให้เรามีไอเดียเยอะในการทำงานมากเป็นไอเดียเป็นการหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นการหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอาจจะเงาๆบ้างเพราะอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียวกินคนเดียวข้าวเกี้ยวกินคนเดียวทุกมื้อครับผม
อ่าอัลบั้มพิเศษจะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะ
อัลบั้มพิเศษนะครับน่าจะได้ฟังกันเดือนกุมภาครับผม
กุมภานี้ก็อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ Music Roll เพลงนี้อีกสักนิดนึงไหม
ครับผมก็ Everyday ก็จะเป็นเพลงธีมของอัลบั้มเลยว่า
อืม
I miss you every day I I miss you yesterday and every day ก็คือฉันคิดถึงเธอคิดถึงแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะคิดถึงทุกๆวันเลยครับผมสาเหตุที่ทิ้งนางเอกไว้เป็นเป็นตัวการ์ตูนเป็นคนที่ไม่แบบหน้าแบบเป็นการ์ตูนนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องว่านี่ต้องเป็นความรักระหว่างแฟนอย่างเดียวอาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นใครก็ได้ที่คนคิดถึงอยู่ทุกวันสามารถมอบเพลงนี้ให้เขาได้ครับผม
อืม อืม อือหือดูอย่างนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายละอยากจะคิดถึงโตทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราเปิดเพลงนี้ให้เลยละกัน
อ๋อ
Everyday จากโตค่ะ แป๊บเดียวหมดเวลาแล้วนะคะ Channel V Thailand โตมาด้วยกันจ๋าแล้วก็โตนะคะ
ครับผม
โตคะถึงคิวสุดท้ายแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่เติบโตขึ้นมาในวงการเพลงกี่ปีแล้วนะ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะคะ แล้วก็ Channel V Thailand เนี่ยสิบสามปีแล้ว ตั้งแต่ในฐานะคนดูจนมาถึงศิลปินเนี่ยมองวงการเพลงว่าเป็นยังไง
ผมมองว่าตอนนี้นะครับทำอ่าผมคิดผมคิดผมดีใจที่วงการเพลงเราเปิดมากขึ้น
อืม
มีหลาย ๆ แนวมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยจะมีเมื่อก่อนตลาดเราค่อนข้างจะแคบหน่อย แต่ก็ลึกคือจะร็อกก็คือร็อกก็มันมีร็อกอยู่อย่างเดียวแล้วป๊อปก็ป๊อปจะมีอยู่แค่นี้ให้เลือกเอา
อืม
แต่ตอนนี้นะแค่ร็อกอย่างเดียวก็แตกออกมาเป็นจะเอาร็อกอะไรอ่ะจะเอา emo จะเอาพังจะเอา hardcore จะเอา metal เยอะเหลือเกินจะเอาอินดี้มาถึงป๊อปป๊อปก็มีหลายแนวมากผมคิดว่าตอนนี้ตลาดทำให้ตลาดกว้างขึ้นคนฟังเนี่ยผมคิดว่ายุคสมัยนี้คนฟังสามารถฟังอะไรได้หลากหลายแนวมากขึ้นและในขณะเดียวกันหาฟังได้ง่ายด้วย คุณไปหาฟังที่ไหนก็ได้
อืม
ผมคิดว่าอยากให้สังคมของเราอยากให้วงการอยากให้สื่อของเราเนี่ยเปิดรับไอเดียใหม่ๆอย่างนี้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไอเดียใหม่ๆเหล่านี้จะทำให้วงการเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผมจะได้ไม่มีอะไรซ้ำๆอยู่เดิมๆครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับโต อยากจะไปดูผลงานโตดูในเว็บไซต์ไหนได้บ้าง
ครับ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โต saksit ดอท คอม ครับผมก็จะมีเรื่องราวมีอัลบั้มแล้วก็ถึงแม้ผมอยู่ไต้หวันก็จะก็เหมือนกับบ่อยๆ จะเข้ามาอ่านเข้ามาโพสอะไรบ้างครับผมเอาโพสมารูปโพสรูปดูว่าไปเที่ยวที่ไหนมาไปเดินที่ไหนมาไปเรียนที่ไหนมาครับผม
เออเออ อืม สุดท้ายค่ะโตอยากจะให้โตพูดอะไรกับชาว Channel V Thailand หน่อยในฐานะที่ติดตามกันมาเจ็ดปีแล้วสำหรับโต
ผม ผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับอย่างแรกเลยขอบคุณทีมงาน Channel V ทุกคนนะครับพี่ๆหลายคนตั้งแต่อยู่กันตั้งแต่แรกๆก็ถึงวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมหน้าตาสดใสเด็กๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผู้ฟังผู้ดูทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มไหนก็ตามนะครับก็ขอให้เส้นทางบนขอให้การเดินทางบนเส้นทางนี้ของผมนะครับขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันโตไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ
อืมแน่นอนนะคะ ก็ต้องโตไปพร้อมๆกับโต แล้วก็โตไปพร้อมๆกับ Channel V ด้วย มีอะไรเสนอแนะเรานะคะ โตมา underscore ด้วยกัน at channel v thailand dot com นะคะ วันนี้ขอบคุณร้านนะคะ สถานที่สวยๆนะคะ ร้าน ดอสยาม Discovery ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Labish และที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้ขอบคุณโตนะคะ ที่มาร่วมรายการของเราค่ะแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ